มาดูการลบเศษส่วนนะคะที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะสำหรับการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะตัวอย่างนะคะเศษ5ส่วน8ลบเศษ1ส่วน6นะคะ ส่วนคือ8และ6นะคะเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะโดยอาศัยการหาคอรนอนะคะนำตัวส่วนนะคะไปหาคอรนอนะคะในที่นี้ก็คือหาคอรนอของ6และ8นะคะนักเรียนจะใช้วิธีการใดก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างเป็นการหารสั้นละกันนะคะเป็นการตั้งหารนะคะ นำ6และ8มาเป็นตัวตั้งนะคะแล้วหาจำนวนมาหารนะคะหาร6และ8จำนวนแรกที่หาร6และ8ลงตัวนะคะก็คือ2นะคะ2 3เป็น6 2 4เป็น8นะคะแล้วมาดูผลลัพธ์นะคะว่าเราสามารถหารต่อได้อีกไหมนะคะตัวนี้4ยังได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นนำ2มาอีกค่ะนะคะจำนวนแรกนะคะผลลัพธ์3ตัวนี้2หารไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะกระจาย3ลงมาเลยนะคะกระจาย3ลงมาแล้วนำ2ไปหาร4นะคะ2 2เป็น4นะคะดูผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์คือ3และ2นะคะไม่สามารถหาตัวใดมาหารต่อได้อีกแล้วเพราะว่าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคอรนอของ6และ8นะคะก็คือนะคะเอามาหมดเลยนะคะจำนวนที่นำมาหารและผลลัพธ์นะคะก็จะได้เป็น2คูณ2คูณ3คูณ2นะคะเท่ากับ24นะคะเราได้คอรนอของตัวส่วนแล้วนะคะคอรนอของ6และ8คือ24นะคะ กลับมาดูที่ตัวอย่างนะคะเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากับ24นะคะโดยการหาตัวมาคูณนะคะตัวนี้นะคะเศษ5ส่วน8นะคะ8นะคะคูณอะไรได้24นะคะ8 8 3 24นะคะเพราะฉะนั้นเศษ5ตัวเศษก็ต้องคูณ3ด้วยนะคะแล้วก็ลบนะคะลบด้วยเศษ1ส่วน6นะคะ6ก็ต้องทำให้เป็น24นะคะหาตัวมาคูณ6ค่ะ6 4 24นะคะเพราะฉะนั้นตัวเศษเศษ1นะคะก็ต้องคูณ4ด้วยนะคะก็จะเป็น1คูณ4แล้วก็ส่วนด้วย6คูณ4นะคะคูณออกมาเลยนะคะ ตัวตั้งนะคะ5 3เป็น15นะคะตัวเศษส่วนด้วยตัวส่วน8 3 24 นะคะ ตัวตั้งคือเศษ 15 ส่วน 24 นะคะ ลบนะคะ ตัวลบ 1 คูณ 4 ได้ 4 เป็นเศษ 4 นะคะ 6 4 24 ส่วนด้วย 24 นะคะ เพราะนั้นได้แล้วก็คือเศษ 15 ส่วน 24 ลบเศษ 4 ส่วน 24 นะคะตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะทำการลบได้เลยนะคะ ตัวนี้ 15 เอาออก 4 นะคะ 15 ออก 4 เหลือ 11 นะคะ ตัวส่วนคือ 24 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้แล้วคือเศษ 11 ส่วน 24 นะคะ ก่อนจะตอบนะคะ ดูก่อนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะถ้าต่ำแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ข้อนี้ตอบเศษ 11 ส่วน 24 นะคะ